สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยนะครับผม วันนี้มาเจอกันอีกนะครับผม ได้ยินแต่เสียงได้ยินแต่เสียงอ้าวเห็นหน้าเห็นตากันหน่อยนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกนะครับผม ปู่เยี่ยมก็จะเสนอคลิป ที่ ง่ายๆแหละครับผม ให้กับ FC แฟนช่องได้รู้ได้เห็น คลิปนี้ง่ายนะฮะ ง่ายขนาดไหนง่ายขนาดไหน ก็ง่ายนิดเดียวครับผม จะทำสองสูตร นะครับให้เห็นพร้อมกันเลย ว่าง่ายขนาดไหน ไม่บวกนะครับไม่บวก ไม่ลบไม่คูณไม่หารนะครับผม แต่ก็ได้ตัวเลขมาเช่นกันนะฮะ สูตรนี้ไม่ยากนะครับผม ก็จะมอบให้ FC ที่สนใจการขีดขีดเขียนเขียนแล้วครับ ฝึกขีดเขียนฝึกสังเกตไปด้วยนะฮะ นะครับ ท่านได้ สูตรไปแล้วก็ต้องหา เลขวิ่งนะครับตัววิ่งไหนหมายถึงวิ่ง10หน่วยบนนี่มา บางท่านอาจจะมีอยู่ในใจแล้วนะครับผมก็นำไปประกอบกันได้ ชมเลยนะครับไม่เสียเวลาชมเลยชมเลย ชมเลยชมเลยชมเลยอ้าวเปลี่ยนอ่านลาดนะปู่เยี่ยมเขียนลงไป สูตรไหนสูตรไหนนะฮะ เขียนว่าสูตรเสี่ยปรีดานะฮะ เสี่ยปรีดาคิดค้นสูตร ขึ้นมานะฮะ เสี่ยปรีดาคาเฟ่เอาคาเฟ่ซะหน่อยถึงเกี่ยวโก้ งวดนี้เอาวันที่16ก็แล้วกันนะเมษา65นะฮะ เราจะทำเทียบให้ดู งวดตั้งงวดนี้ก็แล้วกันนะ6 6 1 8นี่นะเอางวดก่อนงวดก่อน งวดก่อน8 6 7 ปู่เยี่ยมไปเขียนให้ชม2งวดนะหมึกคนละสีแล้วกัน เอาสีข้างบน618เห็นไหมเอาเห็นพอเห็นนะเอาตัวใหญ่ๆหน่อย เอาตั้งที่เลข8นะครับผม8ก็ตั้งอย่างนี้แหละ8นี่9 0 1 2 3เอาพอขีดเส้นกั้น จะมีเขียนต่อนะเอามันแดงแล้วมาเขียนทางนี้เลย8 6 7ก็สีแดงกันใช้หลักเกตนะเขียน ลงไปเลย7เห็นไหมเห็นไหม8 9 0แม่ปากกานะ ไม่ได้ใจเลย0แล้วก็1แล้วก็2ขีดเส้นกั้นซะหน่อย ทำไมออกดีเดี๋ยว ใช้สีชัดๆหน่อย7 8 9 0 1 2ทางนี้ก็3 4 5 6 3 4 5 6 7 8นะกั้น ห้องเสีย ดูมันจะไปแบบไหนนะฮะ ทางนี้ก็8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9ขีดเส้นกั้นห้องหน่อย ไปไหน นั่น เสร็จสับเรียบร้อยประกอบกันนะครับผม18นะงวด16นะคอยจับดูนะ ตัวประกบนี่ตัวนี้นะฮะตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ จับ8ก่อนนะครับผมเขียนตัววิ่งไว้ก่อนจะวิ่งตัวไหนงวดนี้ จะวิ่งตัวไหนนะ ถ้า8ก็จะมา80 81 82 83ถ้า8ฝั่งนี้นะฮะ ก็จะได้84 85 86 87ถ้าหลัก9นะฮะ90 91 92 93ถ้าหลัก9ฝั่งนี้นะฮะ ไล่94 95ไปเลย นี่94 95 96 97 พอแล้วนะครับผม ถ้าเป็นงวดนี้ งวด867งวดผ่านมานะฮะมันมาออก81นี่ จะเอาตัวไหนนะฮะก็ไล่7ลงมาก่อนเลยเขียนตัววิ่งไว้ก่อนวิ่งที่ตัวไหน เดี๋ยวจะมาเติมทีหลังนะฮะ7 7 9 7 0 7 1 7 2หลัก8 8 9 8 0 8 1 8 2ฝั่งนี้ 8 3 8 4 8 5 8 6หลัก7หลัก7 7 3 7 4 7 5 7 6อ้าว งวด8 6 7นะฮะเลขวิ่งที่8นะฮะ วิ่งที่8มาแรง วิ่งที่8ได้กี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8ได้8ตัวนะฮะ ได้8ตัววิ่งที่8ได้8ตัว เข้าตัวกลับครับ กับคู่โต๊ดคู่81 18นี่นะ81 18เข้าที่คู่ทางนะฮะ86 68งวดนี้วิ่งที่9นะ วิ่งที่9อยู่ในชุดนี้นะฮะผม9ไหนจะมาครับ ตัววิ่งที่เลข9ถ้า9มาจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ92 93 95 97แล้วครับผมอีกตัว นี่ก็จะมีประมาณแค่นี้นะ92 93 95 97เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่นะนี่นะ92 93 95 97ยกออกมาเขียนนอกๆไว้ก่อน ได้ตัวเด่นนะ 4ตัวนะครับผม92 93 95 97วงกลมให้นะ4ตัว นะครับนำไป จัดหา เลขลอตเตอรี่กันลองดูนะครับผมเก็บตามแผงลอตเตอรี่เลยนะฮะ3ตัวเอาไปที่792ลองดู นะครับผม792 792อีกตัว392นะฮะ ประมาณนี้ นะครับผม เหมือนงวดนี้เหมือนงวดนี้มันมา86กับ81มันแมทใส่กันนะ618 681 186เห็นไหมแมทใส่กันนะครับผม ระหว่าง81กับ86อันนี้ระหว่าง92กับ97จะแมทใส่กันอย่างนี้นะฮะ นำตัวเลขที่ได้นะครับผม ไปเก็บตัวเลขออกจากแผงลอตเตอรี่กันได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ มีประมาณแค่นี้แหละครับ มีประมาณแค่นี้ในชุด เลขง่ายๆ ของสูตรเสี่ยปรีดาคาเฟ่ครับผม792 392นะฮะ วงกลมที่92 93 95 97 92 93 95 97นะมีแค่นี้นะครับผม ปู่เยี่ยมอำลาพาจากนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามคลิปต่อไป นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายทำที่ต้นกระบอกใหญ่นะครับ อำลากันเท่านี้นะครับมีอยู่มีกินมีใช้กันทุกคนกันแล้วกัน เงินทองไม่ขาดกระเป๋ากันนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ